ออกไป อุ๊ยเยอะจังวะ เฮ้ยมันวิ่งนะเว้ยไม่ใช่ว่านอนตายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยพลาสติกดำ เอามาลองไว้ จะให้ดู ดูดูวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห เอาพามาดูลูกปลากัน ตัวขาวมันจะดูยากหน่อย ติดเยอะด้วย แม่ปลามันเพิ่งไข่ไปคอกแรกก็สิบวันก่อนนะครับอันนี้คอกที่สอง ขนยังไงวะพี่อ่า คลิปใน YouTube เนี่ยจะไล่ลบออกนะ โดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้ว ข้อหาสยดสยองนะครับเอานี่ไม่ได้พูดเล่นนะของแท้นะบอกให้ คลิปเก่าๆก็จะไล่ลบหมดแล้วถ้าจะดูก็รีบดู ไม่ได้โขนะลบจริง อีกเก้าสิบวันจะขอการสร้างรายได้ใหม่ แต่ต้องทำคลิปให้ครบชั่วโมงด้วย อ่า หลังจากนี้ก็จะ safe safe หน่อยละ นะ ลูกปลาโคตรเยอะ เนี่ยปอปลาตากลม เฮ้ยมันวิ่งนะเว้ยไม่ใช่ว่านอนตายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยพลาสติกดำ เอามาลองไว้ จะให้ดู ดูดูวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห แข็งแรงครับปลา นี่ ตัวมันขาวครับตามดำ เยอะ พูดได้แค่นี้ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่ยังไม่ได้กินอาหารนะครับ ช่วงนี้ก็เหมาะที่มันจะได้กินอาหารแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมี ถุงไข่แดงติดท้องมันอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงที่มันหัวชี้ฟ้าหางตกดินอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยลงที่กว้างถ้าปล่อยไป อีกสักวันนี่ลูกปลามันจะจะถุยทยอยตายนะครับ เพราะอะไร ออกซิเจนเนี่ยมัน สวนทางกับ ลูกปลานะครับ ลูกปลามันเยอะก็ต้องการออกซิเจนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขยายพื้นที่นะ เอาหน้ากว้างก็ได้ ถ้าไม่หน้ากว้างก็สูงเอา สูงเกินไม่ดีลูกปลา มันเหนื่อย ถ้าเกิดว่าไม่มี ผักหรืออะไรให้มันเกาะนะครับ หรือว่ากับมือหัวมือนี่หนักกว่าเดิม มือนี้ยิ่งไม่เห็นเลย ก็เดี๋ยวปล่อยลงบ่อนี้ บ่อนี้ก็ ก่อนหน้านี้มีลูกปลา โตไปแล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ อันนี้เทเลย ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก่อนจะเทก็มีหลายวิธีปรับอุณหภูมิแบบตะกี้ก็คือ เอาถังไว้ข้างนอกกับ ใกล้ๆกับบ่อที่เราจะปล่อยนะครับ อุณหภูมิมันก็จะได้ใกล้ๆกัน อีกวิธีหนึ่งก็คือกด น้ำเข้ามาก่อน เนี่ย ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไว้สักห้านาที อะไรก็ว่าไป แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ออกไป อุ๊ยเยอะจังวะ ของจริง มาเรียบร้อย ไม่น่าเหลือแล้วแหละ พ่อปลาไปไหนเอาออกครับ ไม่ต้องเลี้ยงแล้ว ลูกปลามันว่ายน้ำได้แล้ว ที่จะต้องกลัวก็คือไม่มีอาหารนะครับ ทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมงก็ยิ่งดี เพราะเราเพิ่งปล่อยช่วงเช้าไม่ได้ช่วงเย็น ลูกปลาไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ก็ปล่อยมันสักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมง ให้มันปรับ สภาพน้ำกับน้ำใหม่ก่อน ถ้าเกิดว่าให้กินเลยนี่ปลาจะน็อกได้ นะ ใส่ไรแดงก็ใส่ตัวตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆไม่ต้องใส่ ใส่มันทำไม มันยังออกลูกไม่ได้ ตัวเล็กๆน่ะ ปลายังกินไม่ได้ด้วย นะ ถ้าจะกินก็โรติเฟอร์ อันนั้นน่ะกินได้เลย เอาตามนี้